สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ป๋าต่อไร้พ่ายทุกท่านนะครับเข้าสู่หมวดวิเคราะห์วิจารณ์เจาะลึกจบตรงนี้กับป๋าต่อไร้พ่ายนะครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่สิบสามครับมันเป็นวันสงกรานต์นะครับเที่ยวสงกรานต์ก็ขอให้มีความสุขแล้วครับแล้วก็เที่ยวกันอย่างระมัดระวังนะครับวันนี้ครับเอามาฝากครับพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่เชลซีครับจะเจอกับอิปสวิชทาวน์ นะครับเชลซีครับตอนนี้ปัจจุบันอยู่อันดับที่สี่นะครับในลีกของพรีเมียร์ลีกนะครับอิปสวิชทาวน์นี่อยู่อันดับที่สิบแปดสถานการณ์ของอิปสวิชครับม้าขาวสถานการณ์ไม่ดีนะครับมาเรสกาครับวันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับทางด้านนักเตะนะครับพี่น้องซีนะครับส่วนทางด้านคีแลนแมคเคนนานะครับ กุนซือของทางด้านอิปสวิชทาวน์เนี่ยนะครับเป็นน้องใหม่ขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพในซีซั่นที่แล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะตกชั้นไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพนะครับเหมือนเดิมนะครับเรามาดูตัวหลักๆครับวันนี้ของเชลซีครับสิงห์บลูได้เปรียบแน่นอนครับแล้วก็เล่นในนะครับสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยนะครับเกมแรกครับเล่นในบ้านของอิปสวิชทาวน์นะครับเป็นทางด้านอิปสวิชครับที่เอาชนะสิงห์บลูมาแล้ว สองศูนย์ นะครับหลักๆครับวันนี้มีไกเซโดนะครับเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับเปโดเนโตครับโคพาเมอร์นะครับมาดูเอเคแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับของเชลซีนะครับส่วนผู้มาเยือนครับอิปสวิชทาวน์ครับก็มีทางด้านนะครับเอนซิโซจอห์นสันแล้วก็ดีแลบนะครับจะเป็นเกมลุกนะครับโจทย์วันนี้ครับเขามองว่าเชลซีครับดีกว่านะครับเกมได้เปรียบที่เล่นในบ้านแล้วก็วันนี้อันคาตุกะนะครับของเชลซีก็ยังมีดีกว่านะครับไม่ต้องคิดอื่นใดครับเกมนี้ครับเชลซีนะครับด้วยโจทย์เงื่อนไขต้องเล่นนะครับ ในซีซั่นหน้าครับไปนะครับในศึกนะครับในรายการใหญ่ก็คือ ยู ซี แอล ต้องจบ top five ให้ได้ครับมองครับเชลซีวันนี้มีดีกว่าทางด้านอิปสวิชทาวน์ครับวันใน เชียร์ครับวันนี้มองเลยครับเชลซีครับขอให้พี่น้องโชคดีครับ